มาจ้ะทายอายุจากอาหารที่ชอบนะจ๊ะ มื้อเช้าจริงๆไม่ค่อยได้กินเลยอะ ไข่ต้มก็กินนะ นมก็กินนะ แต่ถ้าให้เลือกเลือกไข่ต้มดีกว่า มื้อเที่ยงกินอะไรอะ สเต็กทุกวัน ก็ไม่ได้ กินข้าว ปลาทอดหรอ สลัดหรอ ของหวานก็เป็นชาเขียวอยู่แล้ว ตอนเย็นกินอะไรอ่ะ กินไข่ ชีส ย่าเหรอ <laughs> ก็ชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่นะ อันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้ป่ะ ชานมไม่กินตอนเย็น กาแฟไม่กินแล้ว ก็เป็นเบียร์เปล่า ของหวานกินอะไรเดีย ไอติมแล้วกัน <laughs> 20 ปี <laughs>